สวัสดีครับผู้ ชอบนิยมพระเครื่องและวัตถุมงคลทั้งหลายวันนี้มีโอกาสดีที่คนบ้าพระจะเอาพระสมเด็จโต ตั้งแต่สมัยเป็นขรัวโต มาให้ท่านชมแล้วก็มาให้พิจารณาพิเคราะห์ กันว่า ไอ้ รูปหล่ออันเนี้ย มันมีพุทธศิลป์ยังไงเนื้อหาสาระอย่างไร แล้วเก่าถึงยุคหรือไม่ ถ้าเก่าแล้วนี้เราจะเอาอะไรเป็นบรรทัดฐานว่าเก่า วันนี้จะ มา อย่างนี้แหละแต่เราจะมีเครื่องขยาย 600x ขยาย600เท่าอะฮะ หรือ สักหน่อยหนึ่งก็ไปถึง 3,000 เท่าให้ท่านได้ชมกันตอนท้ายๆคลิปแล้วอย่าลืมนะครับอย่าลืมต้องติดตามถึงให้ท้ายคลิปนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยดูอันนี้ก่อนครับดูที่รูปลักษณะขององค์รูปหล่อสมเด็จโตเนื้อผงล้วนๆนะครับ เนื้อองค์นี้ยังไม่มีตังอิ๋วเป็นผงพุทธคุณล้วนๆสมัยนั้นนะครับ แล้วผงองค์เนี้ย ท่านจะสังเกตว่าลงรักหลังจากที่หล่อมาแล้วลงรักปิดทอง แต่ขอประทานโทษนะครับทองที่หน้าอกเนี่ย ผมเข้าใจว่า เจ้าของเก่าเขาปิดใหม่นะครับแต่ทองจริงๆมากับรักเนี่ยมันติดมองต้องขยายกล้อง600เท่าหรือ 6,000x เนี่ยให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ท่านก็สังเกตไปดูด้วยครับตรงนี้มีหูมีตามีจมูก เหมือนกันหมดเลยครับแต่ว่าบังเอิญท่านนั่งก้มหน้าลงเดี๋ยวผมจะเอาไลท์ให้ดูไปในอีกมติหนึ่งแล้วท่านจะสังเกตเห็นตามผมไปเลยท่านเห็นสังเกตไหมฮะเท้านี่ติดชัดเจนนะรูปหล่อเนี่ยเท้าเนี่ยคนแกะบล็อกได้ดีมากนะครับเนี่ยตอนก็นั่งอยู่บนฐาน ขึ้นมานิดเดียว นะครับทำฐานนิดเดียว แล้วก็มีหัวเข่าพอ ผมจะบอกว่าด้านนี้คือด้านซ้ายขององค์พระท่านนะครับแต่ด้านขวาก็คือด้านขวาขององค์พระ นะครับด้านซ้ายคือด้านซ้ายขององค์พระแต่ถ้าด้านเรามองนี่ก็จะเป็นด้านขวามือของท่านองค์พระอันนี้คือเราตกลงกันไว้ก่อนเดี๋ยวจะเข้าใจ ไปคนละด้านนะครับหมุนมาดูที่มตินี้ด้านข้าง ว่า พุทธศิลป์สวยไหมท่านว่าสวยไหม ผมว่าสวยมากนะองค์เนี้ยเป็นรูปหล่อที่หาดูได้ยากนะครับหาดูได้ยากผมยังไม่เคยเห็นเลย ผมยังไม่เคยเห็นตั้งแต่ ดูพระดูอะไรมาเรื่อยๆเนี่ยก็หลายสิบปีนั่นแหละ หลายสิบปีแต่ยังไม่เคยเห็นอันนี้อันเดียวผมชอบใจมากเลยครับ เจ้าของเดิมเขาคิดยังไงไม่รู้ ก็เลยตกมาอยู่ที่ผม มาดูด้านข้างด้านข้างขององค์พระ ด้านข้างนี้คือด้านซ้ายมือขององค์พระ ท่านจะเห็นเลยตรงนี้มีหู แล้วก็จะเห็นสังฆติ ผ้า คุมจีวรอีกทีนะสังฆติคุมจีวร ตรงมาช่วงแขนหักลงมาตรงนี้ อันนี้ก็ยังเห็นปลายเท้าพร้อมนิ้วเนี่ย1 2 3 4 5นิ้วนี่ครบ5นิ้วเลยนะ รูปหล่อองค์นี้5นิ้ว แต่ความกว้างยาวก็ประมาณ หัวเข่าไปถึงหัวเข่านี่ประมาณ3นิ้ว รูปหล่อเนี่ยยาว3นิ้วสูงประมาณ5นิ้วประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นสูง กว้าง3สูง5รูปหล่อเนี่ยแต่เป็นเนื้อผงเบาวิวเลยเบามาก เนื้อผงเบาวิว มาดูนะครับ พระองค์นี้ลงรักปิดทองเก่าเดิมมากแล้วทองเก่าสวยสีทองเนี่ยทองเมื่อปิดทักรักเก่าๆแล้วก็มีคราบ ฝุ่นละอองจับเนี่ยเป็นทองออกสีแดงๆ ลักษณะของพระเก่าที่ผมสังเกตมามากเนี่ยมันจะเป็นลักษณะทองสีเก่าๆออกเป็นสีแดงๆอย่างนั้นนะครับ บางครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่าเอ้ยอันนี้นะอันนี้นะ อันนี้นะ ถ้าเป็นทองอย่างนี้หลวงพ่อแก้วใช่เลยทองมีอายุเป็น100 ปีอ่ะมันจะประมาณนี้นะครับทองมีอายุเป็น100 ปีจะประมาณนี้ ขอทานโทษครับบังเอิญมันมี แสง ผิดพลาดนิดหน่อยดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆดูไป ดูไปแล้วหมุนไปเรื่อยนะครับหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย หมุนไปเรื่อย ดู ที่ มันมีเนื้อขาวๆ ตรงนี้นะ ตรงนี้ คือลักลั่นออกหมดแล้วเห็นแต่ผงพุทธคุณล้วนๆเลยผงพุทธคุณล้วนๆอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะส่อง 500-600x ให้ดู ว่าผงพุทธคุณล้วนๆเนี่ยเมื่อมันเก่าแล้วมันจะเป็นยังไง มีคราบแคนไซต์หรือไม่ เดี๋ยวค่อยว่ากันแคนไซต์ว่ามันคืออะไรท่านสังเกตไหม สังกติตรงเนี้ย แล้วอย่าลืมท่านสังเกตนามไว้ด้วยนะข้างล่างเนี่ยมีตัวหนังสือนะ เนี่ย ถ้าผมสันนิษฐานว่าตรงนี้ทอถุง วอแหวนสระอายอยักษ์ เขียนว่าถวายถวายตรงเนี้ยถวาย ทีนี้มาต่ออีก ถ้าถวายแล้วคืออะไรต่อมา เอามาสันนิษฐานต่ออีกพอได้ความว่า ขัว นี่ตกขอไข่วอแหวนไม่หานอากาศขัวนี่ ขอไข่วอ เนี่ยขัวโต โตตรงไหน มาดูตรงนี้ ดูตรงนี้นะครับ แป๊บหนึ่ง แค่เส้นขีดตรงนี้คือสระโอขึ้นมาตรงนี้บังเอิญข้างบนนี้ลักไม่ร่อนนะสระโอถ้าส่องในตัวของมันจะเห็นนี่ต่อเต่าเห็นไม่ชัดเลยนะต่อเต่านี่คือหัวโตแสดงว่าสมัยท่านยังไม่มีสมณศักดิ์ เป็นสมเด็จนี่คือหัวโต แต่ต่อมาเนี่ย อ่านยากมากผมก็พยายามอ่านอยู่ นานพอสมควร วันนี้ มันนึกได้ยังไง คงเป็นบุญบารมีของท่านผมก็ขออนุญาตท่านก่อนที่จะเอารูปท่านเนี่ยมาไลฟ์ให้ท่านศึกษากัน อันนี้ ผมเข้าใจว่า สันนิษฐานว่าตัวนี้คือถอถุงตัวนี้มี สระอือสระอือไว้แล้วก็งองูเห็นไหม ถึง แสดงว่าถวายหัวโตถึง อ่านได้ประมาณนี้นะตัวนี้พอมาอีกมันคืออะไรต่อมาอีกสองตัวเนี่ย มันเป็นตัวย่อนะ ถ้าอ่านอื่นอ่านไม่ได้ ตรงเนี้ยอันนี้จะเป็นกอไก่ผม นี่เหมือนทอทหาร นะท่านจะเห็นตามผมหรือไม่ผมไม่รู้นะอันนี้ผมสันนิษฐานเอานะถวายหัวโตถึงกอทอ มันหมายความว่าไง ถ้าคนถวายเขียนไว้อย่างนี้ หมายความว่าสมัยที่ท่าน ตั้งแต่รัชกาลที่3ไปนั้นท่านหนีออกไป อยู่ตามชายป่าชายเขา นะครับตอนนั้นท่านออกไปธุดงค์อยู่หลายสิบปี แล้วก็พอถึงยุค จากร.3มาแล้วก็มาถึงร.4ถึงได้กลับคืนมา เนี่ยแสดงว่า จะเป็นปลายร.3ถึงร.4 สมัยขรัวโตเนี่ยยังไม่ได้เป็นสมเด็จ แล้วมีคนสร้างถวาย แล้วเนื้อนี่โอ้โหสวยมากครับพ่อแม่พี่น้ององค์จริงสวยมากจริงๆ เฉพาะเนื้อขาวๆพวกเนี้ย เป็นม้วนม้วนถ้าจะเห็นในตัวเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะแต่ก่อนไปด้านข้างเนี่ยท่านมาดูตรงนี้อีกนิดนึง หลังจากเราได้ความตัวหนังสือที่เขียนว่าถวาย ขรัวโต ถึงกท ถ้าอ่านผิดยังไง ก็ขอประทานอภัยโทษท่านเห็นไหมริ้วจีวรข้างบนเนี่ย อันนี้ริ้วจีวรนะ เนี่ยริ้วจีวร แต่มีเส้นสังกติพาดยาว อันนี้เห็นไหมพาดมาถึงหลังนะสังกตินี่สวยสังกติอยู่บน จีวรมันก็เป็นลักษณะของพระ ที่ห่มจีวรแล้วก็พาดสังกติ ทีนี้มาดูตรงนี้รัดประคตรัดประคตท่านเห็นไหม เนี่ยเส้นกลางเนี่ยสวยงามมากคนแกะได้สวยดีคนโบราณ ช่างโบราณ ผมเข้าใจว่า ช่างเนี้ยมีฝีมือพอ สมควรเลยล่ะมาดูด้านข้างอีกทีข้างด้านขวามือของ องค์พ่อสมเด็จ โต ที่เราชอบเรียกกันประมาณนั้นนะครับเนี่ย เห็นหูไหมเห็นหูไหมเนี่ยเห็นหูนะหูชัดเจนเลยนี่ด้านแขนไล่ลงมามาถึงหัวเข่า มาถึงหัวเข่า มาถึงหัวเข่าเสร็จแล้วมาอะไรอีก มาด้านหน้า จะมาบรรจบกับตัวที่เราจะคุยกันไว้นั่นแหละลองส่องที่ ประมาณที่ ถ้าเครื่องมือ 60x มันจะมีอะไรอันนี้เราค่อยว่ากันเราเห็นได้ประมาณนี้แล้วล่ะลักษณะของเนี่ยองค์พระแต่ก่อนอื่นที่จะไปเนี่ยผมจะเอา พื้น ข้างล่างให้ดู สวยไหม ท่านเห็นไหม เก่าธรรมชาติมากเลยครับผมเก่าของธรรมชาติมีลัก อยู่ข้างล่างมีทอง ปิดขึ้นมาแต่คลุมด้วยฝ้าขาวต่างๆเป็นใหญ่ๆๆซึ่งเป็นธรรมชาติของความเก่าที่มีอายุ มากกว่า150 ปีขึ้นไปผมว่าเป็นยุคแรกๆของท่าน ที่ลูกศิษย์ลูกหาสมัยนั้นสร้างให้ท่าน ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น ทีนี้ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง ปรับเครื่องเพื่อให้ท่านได้ดูในเรื่องของ600 เท่าเครื่อง600 เท่านะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว มาแล้ว ได้เรื่องแล้วได้เรื่องแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม่ช้าไม่ช้านิดเดียวขอเวลานิดเดียว เพื่อให้ ท่านได้ดู ในตัว 600x ที่ผมจะส่อง 600x หรือ 3,000 เท่าอีกถ้ามีเวลานิดหนึ่ง วันนี้ผมจะใช้เวลาไม่มากเพราะว่าคลิปที่แล้วผมไปในเรื่องของ พระสมเด็จ ดีอย่างไรถ้าใครอยากติดตามไปดูนะคลิปนั้นยาวครับผมพูดเกือบชั่วโมง แล้วมีเรื่องเล่าให้ท่านฟังท่านลองไปหาดูใน YouTube นะครับ พระสมเด็จดีอย่างไร นะฮะพระสมเด็จดีอย่างไร ทีนี้มาดูต่อแป๊บหนึ่งว่า ไอ้ลักษณะของพระเก่า ที่มันขึ้นเห็นไหม อันนี้แหละครับที่ผมมาให้ดูขยายดูเนี่ยนี่คือคราบแคนไซต์คราบแคนไซต์ท่านเห็นขาวๆไหม เนื้อขาวมัน ลักหลุดล่อนออกมาแต่มีแคนไซต์ขึ้นมาเห็นไหมปกคลุมเป็น ปุยนุ่นเลยพ่อแม่พี่น้องดูตามลูกศรนี่นะลูกศรตรงเนี้ย ลูกศรเดี๋ยวแป๊บนึงผมจะชี้ให้ดู ว่าลูกศรผมถ้าใช้เครื่องคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยมันจะมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่เอาตรงนี้ขออนุญาตเห็นไหมฮะตรงเนี้ย เป็นปุยนุ่นเลยแล้วก็จะมีบางๆไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจะเป็นไปหมด บังเอิญเนี่ยถ้าไม่มีรัก ลงรักปิดทองไว้เนี่ย ในทั่วทั้งองค์จะเป็นอย่างนี้เลยในพระเก่าของเนื้อพระสมเด็จ นะครับส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น แล้วคนบ้าพระผมเรียกผมคนบ้าพระนะฮะ ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวพระเครื่องวัตถุมงคลทั้งหลายเนี่ย ต้องนี่คือ ฉายาผมเรียกผมเองคนบ้าพระชอบมากครับพ่อแม่พี่น้อง ทีนี้แล้วมันจะเกิดขึ้นแคนไซต์นี่ลักษณะของพระอย่างเดียวไหม นี่แคนไซต์เกิดจากปูนหินปูน เปลือกหอยส่วนหนึ่ง นะครับ ปูนเปลือกหอยส่วนหนึ่ง ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าแคนไซต์ก็คือตัวที่ มันมาจากภาษาวิทยาศาสตร์ก็ คาร์บอเนต ผมอาจจะเรียกผิดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะคาร์บอเนตแคนไซต์อะลาโคไนท์พวกนี้จะสังเกตได้มันจะขึ้นอยู่ในถ้ำ หินปูนเขาเรียกว่าหินปูนทีนี้ ถ้ามาดูหิน ตัวอันนี้เนี่ยผมจะเทียบให้ดูแป๊บหนึ่ง ตัวของหอยหิน ที่มีอายุหลายพันปี มันจะเกิดแคนไซต์อย่างที่ว่าแล้วงอกเป็นอย่างนั้นไหม อันนี้ ตัวหอยนะ หอยหิน เห็นไหม นี่หอยนะ เกิดขึ้นเหมือนกันแหละครับเกิดขึ้นเป็นยวงเป็นยวงเหมือนกันนี่คือแคนไซต์ของหอยแต่หอยนี่มันก็ยังงอกตัวขึ้นมา เดี๋ยวท่านว่าผมจะให้ดูว่ามันเป็นอย่างที่ผมว่านี่คือหอยหิน ลักษณะหอย มันเหลือแต่ตัวปลาย ตัวนี้หักไปแล้วอันนี้ส่วนหักก็มีแคนไซต์เต็มนะครับเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้คือลักษณะที่ผมให้ดูว่ามันเกิดแคนไซต์เหมือนกันหอยเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ เป็นพระสมเด็จอย่างเดียวทีนี้มันเกิดตรงไหนมาอีกมาดูหอยอันนี้ หอยอันนี้ปั๊บ อันนี้คือหอยอะไร ผมให้ดูให้เสร็จ นี่คดหอย ลักษณะหอยแครงครับผมดูแล้วมันเหมือนหอยแครงเห็นไหม นี่คดหอยแครง ทีนี้ผมจะไปส่อง 600x ให้ดูว่าไอ้แคนไซต์มันเกิดขึ้นยังไง เห็นไหม ท่านจะเห็นเลยแป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เพราะว่าไม่มี ผู้ร่วมทำคลิป คนเดียวนะครับ จริงๆก็ไม่น่าทำเป็นแล้วผมก็ถามว่าลูกทำยังไง ลงยังไงผมก็ถามลูกอย่างเดียวอายุป่านนี้แล้วนะครับ เห็นไหมถามว่าแคนไซต์มีกี่สีเป็นได้เกือบทุกสีเลยนะครับสีเขียวเห็นไหม แล้วแต่มันจะอยู่สภาพตรงไหนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสีขาวส่วนมากเห็นไหมนี่แคนไซต์ของหอยนะฮะ หอยน่าจะเป็น พันปีนะหอยพวก เหมือนสุสานหอยล้านปีของกระบี่อ่ะคล้ายๆอย่างนั้นอันนี้มาจากนู่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะของเดิมนะอันนี้เป็นคดเขาเรียกคดเขาเล่นทางคด คนเล่นเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลเนี่ยเขาชอบนะครับ มาให้ครูบาอาจารย์เสกให้อีกทีแต่บางอย่างไม่ต้องเสกนะครับเห็นไหมฮะเนื้อของหอยเนี่ย มันจะมีสีฉ่ำๆถ้าถูก สัมผัส ฉ่ำๆเหมือนกันเลยกับเหมือนพระสมเด็จเลย พระสมเด็จเหมือนกัน สีช้ำๆเห็นไหมเนี่ยนะสีนี้เลยสีนี้เลยที่ ขอปรับเครื่องนี้นะเห็นไหมสีสมเด็จเลยนี่ท่านหอยนี่ไม่ได้ แก่ตังอิ้วนะแต่มันเกิดขึ้นเองสีเหมือนพระสมเด็จเลยผมว่าแปลกมากเห็นไหม ขนาดมือจับมืออะไรไปแล้วมันยังมีแคนไซต์ขึ้นมาเป็นคุมบางๆให้เห็นอันนี้เขาเรียกว่าแคนไซต์หอย เอาละทีนี้เรามาดูพระสมเด็จเราต่ออีกนิดนึงครับเพื่อไม่ให้เสียเวลา ลักษณะของแคนไซต์มาดูตรงจุดที่เขาขาวเลยทีเดียว เขาขาวตรงที่ ลักล่อนออกเนี่ยท่านว่าตรงเนี้ยเห็นไหม ท่านเห็นไหม ปั๊บ เห็นไหม นี่600เองนะ เห็นค่าเป็น โยงใหญ่ นวลนวลบางท่านครูบาอาจารย์บอกว่าเอ้ยเหมือนปุยนุ่นปุยเมฆเห็นไหมลักษณะมันวิ่งของแคนไซต์วิ่งเป็นเส้นเส้นเส้นกลมๆบ้างยาวบ้างเป็นวงบ้างขึ้นซ้อนๆกันส่วนไหนที่เป็นใสๆบางๆข้างล่างอยู่ในซอกมุมลึกๆเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้บอกว่าอันนี้คือแคนไซต์ถ้าส่วนไหนขาวๆมันยังไม่เป็นแคนไซต์มันยังเป็นอะลาโคไนต์อยู่มันเริ่มต้นอยู่เริ่มก่อตัวที่จะเป็นแคนไซต์อีกอันนี้ผู้รู้ท่านบอกว่าอย่างนั้นเอาลองมาดูที่ 6,000x นิดหนึ่ง 6,000x นิดหนึ่ง แล้วท่านจะรู้ว่ามันยิ่งสวยนะ6,000ไม่โทษทีไม่6,000มีทำได้แต่ว่าบังเอิญเนี่ย มันเครื่อง รองรับผมไม่ดีโน้ตบุ๊กผมไม่ดีนะครับต้องขออนุญาต ต้องขออนุญาตแป๊บหนึ่ง เอาแค่สัก 2,500 อันนี้800เอาให้สุดไปเลย เอานี้เอาแค่พัน เอาแค่พันก่อน แล้วท่านจะรู้ว่า มันคืออะไรนะครับ ขอโทษที เครื่องไปถูก พอเห็นไหมครับเห็นไหม พันกว่าก็สวยสวยขึ้นมาอีก สวยขึ้นมาอีก สวยไหม พวกนี้คือมันเป็นก้อน บางอาจารย์เขาบอกว่าเป็นก้อนเหมือนปุยเมฆ แต่ในดำๆตรงเนี้ยมันก็จะมีใสๆขึ้นมาเต็มไปหมด อันนี้คือลักษณะของ แคนไซต์ แต่ถ้าเป็นพระสมเด็จจริงๆแล้วไอ้เม็ดแดงเม็ดขาวถ้าส่องอย่างนี้นั้นจะเห็นชัดเจนเลยครับ ไม่เป็นไรครับวันนี้เอาไว้จบแค่นี้ก่อนครับในคลิปนี้คราวหน้าเราค่อยมาว่ากันใหม่ ติดตามคนบ้าพระนะผมไม่มีวัตถุประสงค์อะไรแต่อยากให้ท่านรู้เหมือนผม จะได้สนุกเฮฮากันไปตามภาษาคนชอบพระเครื่อง ในของคนบ้าพระของผม นะครับ ขอจบแค่นี้สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขออำนาจบารมีพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือจงมาคุ้มครองท่านให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ พรั่งพร้อมธนสมบัติยิ่งขึ้นไปปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บจะได้มีมาเบียดเบียนนึกหวังสิ่งใดในทางที่ถูกที่ควรก็สำเร็จดังมุ่งมา่ปรารถนา สุขีสุขังสตังเยอะๆสาธุ